สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอน วิธี ทำให้ปุ่มด้านข้างที่กดค้างแล้วเป็นปุ่ม Bixby เป็นการปลุกหรือการเรียก Bixby ขึ้นมา ให้ปุ่มด้านข้างนี้ กลับไปเป็น ปุ่มปิดเครื่องเหมือนเดิม เราสามารถเข้าไปตั้งค่า ได้ที่การเข้าไปที่การตั้งค่า ไปที่ คุณสมบัติขั้นสูง แล้วไปที่ปุ่มด้านข้าง แล้วที่ไปที่คำว่ากดค้างไว้ จะมีคำว่าปลุก Bixby ให้เราเปลี่ยนจาก อันเดิมมันคือการปลุก Bixby หากเราต้องการเปลี่ยนให้เป็น เมนูปิดเครื่อง ให้เรากดที่กดปิดเครื่อง หลังจากนั้น ออกไปที่หน้าจอหลัก แล้วลองกดปุ่ม ทางด้านข้างดู เป็นปุ่ม เล็ก กดค้าง ง่ายๆแค่นี้ก็จะได้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม โดยที่ เราปิดการทำงานของ Bixby ไปแล้ว หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ